สวัสดีชาวสต็อกเกอร์ทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับพี่นกนะคะ กับรายการ Bird KAEWTA LIFE นะคะ วันนี้พี่นกนำวิธี การส่งภาพนะคะที่เว็บ Shutterstock มาให้ทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะทุกคนนะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาพูดถึงการส่งภาพก่อนนะคะ ช่วงนี้เว็บ Shutterstock นะคะ ตรวจงานล่าช้ามากเลยนะคะ วันนี้พี่นกจะพาคุณไปส่งงาน แบบใหม่นะคะทุกคนนะ กดไปที่ Next เลย เมื่อกดเข้ามาที่ Next นะคะ เราก็จะเจอ หน้า พอร์ตโฟลิโอของเรานะคะ นี่เลยนะ ก็จะมีภาพทั้งหมดที่พี่นกเลือกที่จะส่งนะคะ 11 ใบนะ 11 ใบเนี้ยก็เป็นแนวที่พี่นกถนัดแล้วก็ชอบนะ ก็คือส่งได้ทุกแนวแหละนะคะ ดูพอร์ตตัวเองนะ ว่าพอร์ตตัวเองแบบไหนนะคะ ก็จัดการผลิตงานส่งแบบนั้นนะคะ ที่จะขายได้ดีนะคะทุกคนนะ ในวันนี้นะคะ ก็ ชาวสต็อกเกอร์นะคะ ประสบปัญหาคือ Shutterstock ส่งงานเข้าไปแล้วนะ แล้วก็เกิดการตรวจงานเราล่าช้านะคะทุกคน ก็มีผลกระทบนะคะ เพราะว่าในการส่งงานเข้าไปแล้วก็ตรวจล่าช้านั่นก็หมายความว่าภาพเราจะยังไม่ถูกขายนั่นเองนะ ตอนนี้ก็มี วิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะคะ คือมีมาตั้งนานแล้วนะคะสำหรับเว็บ Shutterstock นะคะ แต่ว่าไม่มีใครกล่าวถึงกันนะคะ วิธีนั้นก็คือการจองภาพนะคะ วิธีการจองภาพก็ได้ทำ มาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ผิดกฎของ Shutterstock แต่อย่างใดนะคะทุกคน เขาจะใช้กรณีนี้ก็ต่อเมื่อ เว็บ เกิดการตรวจล่าช้าเท่านั้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ย เมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยส่งปุ๊บนะก็จะตรวจเลยนะคะ 3 นาที 5 นาที 1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ก็ตรวจงานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะต้องรอ 3-5 วันนะคะ บางคนก็ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ถึงจะตรวจให้ เราก็เลยมานำเสนอ เทคนิคการส่งงานแบบจองภาพไว้นะคะทุกคนนะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ภาพที่พี่นกจะส่งจองไว้ในวันอาทิตย์นี้นะ ก็คือ ภาพแรกนะคะ ก็คือเราแค่ส่งจองนะ ภาพสวยๆ เราเก็บไว้ส่งทีหลังนะคะ ก็ส่งจองไปเลยนะคะ เลือก category นะ เมื่อเลือก category เสร็จนะคะ ก็เพิ่ม keyword เข้าไปนะคะ พี่นกสอนวิธีการฝัง keyword ไว้ใน Adobe Bridge นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปดูที่ playlist ในเรื่องการส่งภาพขายนะคะ พี่นกจะรวบรวมไว้ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราเลือก keyword เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่นกก็จะเริ่ม submit นะคะ ส่งงานภาพใบนี้ เข้าไปในระบบในวันอาทิตย์ เพื่อที่จะเก็บไว้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดส่งเลยนะคะ กดส่ง เมื่อส่งก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดูที่หน้าส่งนะคะ pending นะ ระบบก็เข้ามาในการจัดส่งเรียบร้อยละ เราก็รอให้เขามาอนุมัตินะคะทุกคน เมื่อเขามาอนุมัติภาพนี้แล้วนะคะ ภาพถัดไปแล้วก็ส่งตามทีหลังหลังจากที่เขาอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อภาพจองได้เข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่งเพียงหนึ่งภาพนะคะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่หน้าส่งงานเราเหมือนเดิมนะ เราก็มาดูนะในภาพถัดไปนี้นะคะ เมื่อระบบภาพแรกที่เราส่งไปนั้นผ่านนะ เราก็จะมาจัดการภาพถัดไปนะคะ ส่งเข้าระบบแบบเดิมนะ หลังจากภาพชุดที่2เนี่ยส่งผ่าน เราก็ ทำเหมือนเดิมอีกนะคะ ก็คือมีการจองภาพไว้ที่1ใบ หรือส่งติดติดกันไปเรื่อยๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ระบบก็จะมีการตรวจภาพแล้วก็ run timing ที่แบบปกติเหมือนภาพเราเนี่ยจะได้ถูก อยู่ในหน้า feed การขายอยู่ตลอดนะคะ ทุกคนนะ อันนี้เป็นเทคนิคการส่งงานนะ ปกติแล้วแบบเดิมก็คือ 5 นาที 3 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็ผ่านแล้วถูกต้องไหม แต่อันเนี้ย 2-3 วันถึงผ่าน อย่างน้อยๆวันต่อวันเนี่ย มีการตรวจแล้วก็ทำให้ระบบภาพของเราไปอยู่ที่หน้าการ search การค้นหาของลูกค้าก็ยังดีกว่าที่ หน้าพอร์ตของเราหรืองานของเราหายไป 2-3 วันติดกันนะคะทุกคน ลองวิธีนี้ดูนะ พี่นกว่ามันโอเคแน่นอนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ